รีวิว Z1000 นะครับ
ก็ออกจากโค้ง turn เกียร์ลงมาแล้วก็สับยกได้เลยครับ อันนี้
โอ้ คนสนใจครับ Z1000
ขอตังค์พ่อกับแม่ครับ
ว้าวผู้สาวนะครับ
เขาคิดว่าตบกันแล้ว
เต็มเลยครับ
Always said to make sound. Yeah, 2K19. Swear to God, I'm taking over 19. Ayy, back, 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 hit a quarter million. When it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio. Really though, swear we finna get the gold. You the GOAT, but the most been getting old.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง CFI อยู่กับพี่ช่องอะไรครับ
สวัสดีครับ ช่องจำชื่อช่องไม่ได้ครับ
เอาเดี๋ยวงั้นก็จะแปะช่องไว้นะครับผม โอเคเราก็มาพาชมรีวิว Z1000 นะครับว่าของแต่งนี่สุดๆเลยครับผม เราจะมาไล่ของแต่งกันเลยนะครับ แล้วก็รีวิวข้อดีข้อเสียครับว่าเป็นยังไง
ไป
อะไรวะ ไล่ของแต่ง
เอาตรงไหนก่อน จะไล่จากตรงไหนก่อนดีครับ จากข้างหน้าไปข้างหลัง
เอาช่วงหน้าเลยครับ จัดไปเลยครับ
ข้างหน้าก็มี บางคนของ ZX10 นะครับ เป็นคาร์บอนลายเขาเรียกลายอะไรวะ ลายผ้ามันจะ
นี่ครับ
ไปข้างหน้าอย่างงี้ครับ
ครับลายตรง
ปกติมันจะเป็นเฉียง
ใช่ครับ ก็สวยอีกแบบนึงครับ
ๆ แล้วก็
ได้ราคามาเท่าไหร่ครับ
อันนี้จำไม่ได้ ประมาณ 5,000 ไหม 5-6,000 นี่แหละ
สุดยอดเลย
แล้วก็มี ไฟเลี้ยว
ซื้อจากไหนครับนี่
ลาซาด้าครับ
แก้ว
แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นอื่นเป็นไหมแต่ Z1000 มันต้อง ซื้อตัวรองมาด้วยครับ ตัวนี้นะครับ
ครับ นี่เลยครับตัวรอง
อันเล็กๆนี่ จำราคาไม่ได้ครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวประมาณ 500-600 ได้ครับ
500-600นะครับ ประมาณนี้ก็ ขอลองเปิดด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวมันเป็นยังไงนะครับ
ไฟเลี้ยว
เผื่อคนอยากสนใจแล้ว <laughs> ตูม
ลอง
<laughs> นี่ครับ ก็ของจริงค่อนข้างชัดนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ
กองกากครับ
กล้องกากเงียบ ประมาณนี้เลยครับต่อครับมีส่วนไหนบ้าง
ส่วนอื่นก็มีคาร์บอนครับ
คาร์บอนนะครับ
ครอบไม้ อันนี้เป็นลายเฉียงข้างครับ
นี่ครับ
เขาเรียกว่าไม่ใช่เฉียงข้างเลย เรียกว่า ลายนอนครับ อันนี้ทำเองครับเป็นงานควบคุมลองทำเองดู
แน่นอนทำเองนะครับ ก็
สภาพก็จะเละๆนิดนึงนะครับทำเอง
แต่ก็โอเคอยู่ครับ
แล้วก็มา ตรงนี้ครับ เป็น เขาเรียกบังอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
บัง
แต่ว่าอันนี้มันจะมาเป็นคู่ครับ
เฟรมเอาไว้
มันจะมาพร้อมกับฝั่งนี้ครับ จะมาพร้อมกับ บังตัวตั้งคันเร่งครับผมไม่รู้เขาเรียกอะไร
อ๋อ
มันจะมาเป็นคู่ครับ
บังคันเร่ง
ราคาก็ประมาณพันต้นๆเนี่ยครับ
พันต้นๆนะครับ ก็มีน็อต อันนี้ไทเทแท้ไหมครับนี่
ไม่ครับนัดตัวละ30หรือ35จำไม่ได้
ก็สวยอยู่ ไล่หมดคันน่าจะสวย
มีท่ออะไรดีกว่าครับ
ท่ออันนี้เป็นท่ออะไรครับผม
เป็นของ Daivo ครับ อันนี้เป็นลมแปะมาครับสติกเกอร์มาเลยลอก
เรียบร้อย
ผมเลยดึงออกทิ้งเลยครับ
ก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะเอาเสียงให้ดูนะครับ เป็น slip-on ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับนี่เป็น slip-on ครับ ตรงนี้ก็ขาดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เอา เรียบร้อยครับเพราะอะไรครับผม
มันขาดแล้วมันบุบลงไปครับเป็นเพราะว่าตอนแรกผมเอาไอ้ตัวรัดท่อนี้ครับ
ครับ
เอาตัวขันน็อตมันลงมาไว้ข้างล่างนี้ครับ แล้วผมจะเอารถขึ้นไปบนเนินนะครับแล้วก็มันไปตำกับพื้นข้างล่างครับ
เอามาข้างล่าง
มันเลยทำท่อผมมาตรงนี้
<laughs>
แล้วอันนี้ตัวเก่าก็พังไปเลยครับโยนทิ้งไปซื้อตัวใหม่มาแทน
ก็ ซื้อแล้วครับไม่ได้เบิกใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ซื้อ ส่วนไหนต่อครับผม
แล้วก็เอาพักเท้าหลังออกครับ
เท้าหลังก่อนครับสายโสดนะ
เราก็จะเอาเหล็กรูนะครับ มายึดกับ กระปุกน้ำมันเบรกหลังแทนนะครับ
นี่ครับ
มันก็จะได้ความเป็นเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าบอกให้รู้ว่ากูโสดแล้วกัน
Nice.
โสดนะครับคันนี้โสดครับมาจีบได้นะครับคันนี้
เมื่อวานยังเห็นไปรับสาวอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
<laughs>
แล้วก็จะมาข้างหลัง ด้านนี้นะครับก็จะเป็นพวกน็อตไทเท แล้วก็เอาบังโซ่ออกครับ
ฟังโซ่
ว่าผมชอบแต่งแนว
ดิบๆไปเปล่า
ดิบๆครับแบบ ไล่เบาอะไรเงี้ยเขาเรียกอะไร
อะไรเบา
ต้องเจาะโลแล้ว
สติกเกอร์ตรงนี้ก็ สวิงอาร์มมันเป็นรอยครับเลยติดบังไว้
AC อ๋อติดบังไว้นึกว่าติดสวย
ติดบังไว้ครับ แล้วก็จะมี shifter up down ครับของ ECU Shop
นี่ ทีเด็ดเลยครับเป็นยังไงครับการเตะ
ของต้องมีครับตัวนี้ ก็ออกจากโค้ง turn เกียร์ลงมาแล้วก็สับยกได้เลยครับอันนี้
โอ้ ขิงจัดเลย
แล้วก็จะเป็น ครอบสเตอร์
เฮ้ยโคตรสวยเลย
อันนี้จำราคาไม่ได้วะน่าจะพันต้นๆมั้ง ซื้อมาพร้อมกับตัวนี้ครับ
มาแล้วงานคล้ายๆกัน
ซื้อมาพร้อมกับตัวนี้
โอเคครับ สวยๆตัวนี้
แล้วก็ ปลอกแฮนด์ครับเอ้ยลืมแต่แรกเลยปลอกแฮนด์ของโดมิโนครับ
โน่แท้ใช่ไหมครับนี่
อันนี้แท้ครับประมาณ700ได้มั้งถ้าจะไม่ผิด
หนุ่มนะ เดี๋ยว CBR จัดตามนะ
สีเทาแล้วไปครับ
สีท่านนี้ใช้งานกี่ปีแล้วหรือถึงกี่เดือนนี่
2 ปีครับ
2 ปีโอ้ขนาด2 ปียังสวยนะหนึบเลย อ่ะต่อไปครับมีชิ้นไหนบ้างครับต่อไปหมดกาหม้อน้ำแล้ว
น่าจะหมดแล้วนะครับเอ้ยมีกาดหม้อน้ำด้วยครับลืม
<laughs> กาหม้อน้ำ
อันนี้น่าจะพันต้นๆครับ
คือต้อง
สั่งจาก Lazada เช่นเคย
ลาซาด้า
วัยรุ่น Lazada
วันนี้ลาซาด้า
ไม่ต่างกันครับ
CBR ก็ลาซาด้า อันนี้กี่บาทครับกาดหม้อน้ำครับ
น่าจะพันต้นๆครับ
อันต้นๆนะครับก็ถือราคาพอดีเลย
เพราะว่าซื้อมาเกือบๆพร้อมรถครับออกรถมาก็ซื้อใส่เลย
นี่นะครับ
แนะนำทุกคันครับ
แนะนำทุกคัน
หม้อน้ำจะได้ไม่ ตุไม่เป็นรอย
ใช่นะ ต้องมีทุกคัน อันนี้การล้มของศูนย์หรืออะไรครับนี่
อันนี้ก็ซื้อจาก Lazada เหมือนกันครับอันนี้ประมาณ 2,000 บาท
มีการใช้งานเรียบร้อย
อันนี้คุ้มมากเลยครับล้มแปะไป 4-5 ทีได้แล้ว เป็นทั้งสองข้างเลยครับตัวนี้
แฟริ่งไม่เป็นไรใช่ไหม ปกติใช่ไหมครับ
เป็นรอยทั้งสองข้างครับอันนี้
เรียบร้อยครับ
เพราะล้มบ่อยมาก
คันนี้ล้มบ่อย
ล้มแปะ
ล้มแปะ
ล้มไป
ก็ตรงนี้จะเป็น wrap สติกเกอร์ครับอันนี้ wrap เองครับมันก็จะดูน่าเกลียดหน่อยๆ
แต่ว่าเนียนอยู่
เดี๋ยวจะไปทำใหม่ครับ
อุ้ยเป็นรอยเลย
แล้วก็มี ไอ้ตัวนี้ครับ
เฮ้ยยังไม่หมดครับ
เป็นคาร์บอน เรียกว่าใต้เบาะท้ายดีไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ คาร์บอนข้อไฟท้ายแล้วกันครับ
ยังไม่ใช่ Undertale เนาะ
ไม่ครับอันนี้น่าจะ ประมาณ 1,500 1,600 ได้ครับ
โอ้ว้าว
เพราะว่าผมซื้อแบบไม่สลับนะครับมันเลยก็ น่าจะไม่ถึงพันนะ ถ้าจะไม่ผิด
พี่ระวังนะพี่
แล้วก็
ระวังนะพี่
ทำไมครับ
โดนล้อ
โอ้
โอ้
ตามมึงไม่ทัน
กลับก่อนครับ
อีกอันนึงครับ ไฟท้ายครับผม
ไฟท้ายใช่ของ Z1000 ไหมครับเอ้ย ZX10R ไหมครับ
มันใส่ได้เหมือนกันครับของ ZX6
ใส่ได้เหมือนกัน
Ninja 400 แล้วก็ ZX10 Z1000 ใส่ได้ครับตัวเดียวกัน
โอ้ยสวยเลย
อันนี้เป็นไฟท้ายของ MD ครับซื้อมาพร้อมกับรถเลยให้ศูนย์เขาใส่ให้เลยครับ
ในภาพกระพริบนะครับในภาพกระพริบนะครับแต่ของจริงนิ่งนะครับ
ราคา ของจริงมันไม่กระพริบนะครับบอกไว้ก่อน
ผมก็ว่าอยู่นึกว่า
อย่ามาด่าผมนะครับ <laughs> ไฟท้ายกระพริบ
<laughs>
อันนี้ราคาแพงมากครับบอกเลยซื้อศูนย์ประมาณ 6,000 ได้ครับ แต่ว่าผมไม่เห็นเลยก็ได้แค่ 4,000 เองครับ
เอา
ของ MD ครับ
โอ MD นะก็แบรนด์นี้ใครๆก็รู้จักนะครับผม
ของต้องมี
โคตรสวยของต้องมีนะครับสำหรับ kawasaki นะครับ
ใส่แล้วไฟเลี้ยวมันก็จะกระพริบเร็วขึ้นครับ
เร็ว
ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
เป็นดีเลย์ในตัวเลย
กระพริบเร็วในตัว
ใช่ครับ มีอันไหน อันนี้โช้คนี่มาจากศูนย์ใช่ไหมครับ
อันนี้โช้คเดิมครับ
โช้คเดิมเนาะ
โอ้ลืมต่อไฟนี่
แล้วการใช้งานระยะเป็น ปี 2 ปีเป็นยังไงครับ
ก็
ที่ใช้มา
อันนี้ผมจะอธิบายไงดีครับ เพราะว่าผมไม่เคยขับบิ๊กไบค์มาก่อนครับผมเลยไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีครับ
ครับ
ผมเลยเปรียบเทียบกับคันอื่นไม่ได้ครับ
แล้วเรื่อง torque เรื่องความแรงนี่เป็นยังไงบ้างคันนี้
จริงๆผมเป็นคนไม่ขับรถเร็วนะ
ใช่ไหม
แต่ว่าผมจะขับแบบเรียกว่าอะไรดีเรียกว่ากระโชกห้องห้างแล้วกันครับ
กระโชกหักแต่ไม่เร็ว
แบบชอบบิดกระแทกอะไรประมาณนี้ครับ ก็แรงดีนะครับบิดก็ลอยหน้าลอยหน้าเหิน
แรงดี รถดิบเลยไม่มีระบบ traction เนาะคันนี้
ไม่มีอะไรสักอย่างครับมีแต่ ABS เนี่ย
<laughs> BABS นะครับผมก็ยังดี ออกรถมาได้กี่ปีครับ
2 ปีแล้วครับ
2 ปีเนาะ ก็นี่นะครับสภาพ2 ปีค่อนข้าง สวยเหมือนเดิมเลยครับ
รถก็จะเขินๆหน่อยครับเพราะว่าขับจากบนมา
อ๋อไม่ใช่ขับไปรับสาวแล้วครับ
ไม่ครับ เนี่ย
<laughs> นี่นะครับ สภาพ ก็
บอกน้องๆ FC นะครับว่าวิธีการออกรถต้องออกยังไงครับ
ออกแล้วออกยังไงครับผม ก็คนสนใจครับ Z1000
ขอตังค์พ่อกับแม่ครับ
คัด <laughs> สุดท้ายแล้วที่ใครๆก็อยากฟังนะครับ คือเสียงท่อนะครับผมของคันนี้นะครับ
วัยรุ่นกลุ่มนู้นเขาจะไม่ด่าแล้วครับ
มีแต่ผู้หญิงครับผม
ซูมไปซูมไป
มีแต่ผู้หญิงครับ
มีแต่ผู้หญิงคงไม่ด่าใช่ไหม
ใช่
ว้าวผู้สาวนะครับ
เขาคิดว่าตบอะไรครับ
<laughs> ก็กลัวครับเบิ้ลเลยครับรอบตัดเลยครับ
อย่าเอ้ย
เต้นเลยครับ
นี่ครับเดินเบานะครับ เดี๋ยวจะไม่พูดนะ นี่นะครับประมาณนี้โคตรลั่น โคตรลั่นเลยครับวัยรุ่น
ตำรวจลงแน่นอน
ตำรวจลง
พอมา
พ่อมา นี่นะครับคือหน้าเจ้าของรถนะครับ <laughs> ก็มีช่องทางแบบติดตามอะไรอย่างนี้ไหมครับมี TikTok มี IG อะไรหรือเปล่าครับให้ติดตาม
มี TikTok กับ IG ครับผม
เอาฝากเลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ครับ
TikTok ก็ชื่อสุระครับ
ข
พิมพ์เข้าไปว่าสุระ
ึ้นตรงนี้ครับ นี่
แต่ IG ผมจำไม่ได้
IG จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้ครับไม่เป็นไรครับโอเคครับก็มีประมาณนี้นะ
ไม่ค่อยได้เล่น
เดี๋ยวจะลองให้ พี่ลองขับวนสักรอบนึงได้ปะวนไปหาสาว
คนไปทางนี้ดีกว่า
ได้ครับได้ลอง ขอหล่อเลยครับขอหล่อ โอเคเราไปชมกันเลยครับผม
Yeah, whoa. Where we at now? I don't really got no time to play around.
จัด จัด
Whoa, making beats up in my playground. Since I was a kid, I knew I always had to make sound. Whoa. Yeah, 2K19. Swear to God, I'm taking over 19. Ay, back, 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 hit a quarter million. When it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio. Really though, swear we finna get the gold.
โอ้ quickshifter ก็นุ่มจัด ก็ประมาณนี้เลยครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอคลิปหน้าครับ
19. Swear to God, I'm taking over 19. Ay, bad, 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 hit a quarter million. When it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio. Really though, swear we finna get the gold. You the GOAT, but the most been getting old. Standing still, yeah, I'm getting way too cold. Like it's uno dos, I go single on these hoes. Dozen songs, dozen shows, guess that's just one way to grow. Rappers, they don't show their lows. Gucci down right to the toes. 100K right on the clothes. Out of here like adios, bye. Ay, people push the problems to the side.